สามขั้น ดีได้ทั่วโลก อืม มันใช่เหรอ มันจะจริงเหรอ เป็นไปได้ด้วยเหรอครับ ทำแค่สามขั้น แล้วจะดีได้ทั่วโลก ขอกันครับ ลองข้ามความเชื่อไปก่อน คนเราไม่ต้องเชื่อกันง่าย แต่อยากให้เกิดความรู้สึก ลองสักตั้งนะครับ ลองดูวิดีโอสั้นๆเนี้ยให้จบก่อน อ่ะ สามขั้นมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง มั่นใจได้เอง สอง จัดให้ง่าย สาม จัดให้สะดวก นี่คือชื่อแต่ละขั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆ คนเราครับธรรมชาติครับ จิตเป็นใหญ่ เมื่อเราสนใจใส่ใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เด็กเด็กผู้หญิงคนนึงอ่ะ ไปดูฟุตบอลกับคุณพ่อ คุณพ่อก็ซื้อทีวีจอใหญ่มาแล้วดู เด็กหญิงก็ชอบทีมฟุตบอลเหมือนกันกับพ่อแหละนะครับ จิตเป็นใหญ่ครับ ค้นก็จะเจอครับ อ่ะ สารภาพตรงๆเลยนะครับ ผมเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนดีนะ แต่พอเราไปค้นบ่อยๆว่าทำยังไงนะ ตัวเราถึงจะดี ชุมชนสังคมหน่วยงานโลกใบนี้ถึงจะดี คำตอบก็ปรากฏมาตามลำดับ แต่ผมยังทำไม่ได้หรอกนะครับ จนวันนี้เนี่ย มีอาจารย์ผู้รู้ท่านมาบอกว่า คนเราหลังจากที่เจอคำตอบที่ดีที่ใช่จริงๆแล้วเนี่ย การที่มันจะเกิดขึ้นจริง การที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมจากเดิมๆได้จริงเนี่ย ทำแบบเดิมๆผลก็จะเป็นแบบเดิมๆ ท่านพูดอย่างนี้นะครับ แต่อะไรดีๆก็แล้วแต่ที่เราเจอเนี่ย แล้วเราไปทำประเดี๋ยวประดาวมันไม่เกิด ท่านบอกว่าสูตร ยี่สิบแปด วัน สาม เดือน หก เดือน สมมุติว่าผมตั้งใจว่าผมจะวาดรูปให้สวยเลยนะ แล้วผมไปวาดรูปบ่อยๆทุกวันเลย อาจจะวันละชั่วโมงวันละสองชั่วโมงก็ได้ ตรงเวลาทุกวันเลย ถ้าผมทำห้าวันเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผล แต่ถ้าผมทำครบ ยี่สิบแปด วัน ผมจะเริ่มเป็นกันเอง เริ่มคุ้นเคยทำได้เป็นปกติ กับการวาดภาพ จากนั้นครับ การที่เราพัฒนาการวาดภาพ อาจจะเพิ่มการมีใจรักไปด้วยนะครับ จนครบ สาม เดือน จนครบ หก เดือน ความรู้ความสามารถ นิสัย นิสัยที่มั่นคงทรงพลังจะเกิดขึ้นกับเรา มันเหมือนกับถ้าใครอยากรวยใช่ไหม ไปออกแบบพฤติกรรมบางอย่าง จิตใจบางอย่าง ความรู้สึกบางอย่าง ที่จะทำให้เรารวย แล้วทำครบ ยี่สิบแปด วัน ทำครบ สาม เดือน ทำครบ หก เดือน เราก็จะได้นิสัยรวยมารับใช้เรา นิสัยรวยที่รับใช้เราอย่างต่อเนื่องนี่แหละ ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี เราก็จะกลายเป็นคนที่รวยขึ้นรวยขึ้น พร้อมกับนิสัยรวยเนี่ย การเรียนรู้ทักษะฝีมือในการรวยก็จะเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น แปลว่าอะไรครับ ยี่สิบแปด วัน สาม เดือน หก เดือน บวกกับคำตอบที่ดีที่ใช่ของเรา ซึ่งเราค้นและระบุเอง มั่นใจได้เอง วิดีโอนี้คือวิดีโอหมายเลข เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าทับสิบ อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็น Big Data ที่จะเป็นข้อมูล ให้พวกเราไปนึกไปลองแล้วเลือกเป็นคำตอบที่ใช่ มาบวกเข้ากับ ยี่สิบแปด วัน สาม เดือน หก เดือน มั่นใจได้เองครับ จากนั้นครับ จัดให้ง่าย มันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะไปทำให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมที่โปร่งใสสะอาดทุกคนแบบทำงานเป็นระบบได้ดีนะครับ ไม่มีใครทำกับเราหรอก แต่วิธีง่ายกันเลยครับ หาคนที่สมัครใจ หาคนที่สนใจ จัดให้ง่ายกันเลยครับ ผมถึงได้มาอัดวิดีโอแล้วบอกต่อวิดีโอนี้ไป คนที่มีกระใจอ่ะ คนที่สนใจหน่อย มีนะครับ คนที่บอกว่าเราจะทำให้มันดีไหนล่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เนี่ย mindset ตั้งไว้ว่าเป็นไปไม่ได้ ตั้งใจตั้งไว้ว่าไม่อยากทำ ปฏิเสธตั้งแต่แรก มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ แต่จัดให้ดีได้ง่ายกันเลยครับ กลุ่มคนบางคนที่จะมาลองเล่นไปด้วยกัน ว่า อืม เราหาคำตอบที่ดีที่ใช่ คำตอบที่ดีที่ใช่ครั้งแรก ที่จะมาลองให้นานพอครบ ยี่สิบแปด วัน ครบ สาม เดือน ครบ หก เดือน มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่มันสุดยอดก็ได้ แต่มันคือการทำดีได้นานพอ ยี่สิบแปด วัน มันอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ แปลว่าอะไรครับ เราไม่รู้หรอกว่านิสัยรวยอ่ะ แบบวิธีการทำที่จะทำกลายเป็นนิสัยรวย เราไม่รู้ซะทีเดียวหรอก แต่คนที่มาลองในวันแรก ปีแรกเราอาจจะยังไม่รวยก็ได้ เพราะวิธีการของเรามันอาจจะไม่คมพอ แต่คนที่ลองแบบนั้น ห้า ปี แล้วมีนิสัยรวยที่เข้มแข็งมันคุ้มนะครับ แต่ความง่ายกันเลยครับ หาพวกครับ ที่คอเดียวกันจะมาเล่นเหมือนกัน จะมาจ่ายเวลาทำนานเหมือนกัน แล้ววิธีที่จะเจอพวกได้กันเลยครับ บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย เผื่อมีโอกาสสักคนที่แบบไปทำการบ้าน ย้อนกลับไปทำการบ้านในวิดีโอหมายเลขต่างๆ มองไปที่วิดีโอหมายเลข เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าทับสิบเอ็ด ซึ่งผมจะมาบอกหัวใจสำคัญของมัน คือผมยังไม่ได้ดูสไลด์อาจารย์นะครับ ก็เลยไม่กล้าพูดว่าจิตวิทยาที่จะช่วยให้เราอะเจอสิ่งที่ใช่ได้ง่ายจริงๆอะคืออะไร ก็เลยไม่กล้าบอกนะครับ แต่ขั้นตอนแบบบ้านๆที่ผมไปค้นพบด้วยตนเองเนี่ย ก็มีอยู่แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆ ก่อนหน้าในวิดีโอชุด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าทับหนึ่งทับสองทับสาม นี่แหละ ไล่มาตามลำดับ อ่ะ จัดให้ง่าย เขาเรียกว่าดีได้ด้วยพวกพ้องด้วยกลุ่มที่มาก้าวไปด้วยกัน แล้วเติบโตไปด้วยกัน ผ่าน ยี่สิบแปด วัน ผ่าน สาม เดือน ผ่าน หก เดือนไปด้วยกัน โอ้โห วันแรกเนี่ยเราแทบจะไม่เข้าใจเราแทบจะไม่รู้เรื่องกัน แต่วันต่อๆไปความกระชับความเข้าใจร่วมกันภาษาเดียวกันคอเดียวกันมันจะเริ่มเกิดขึ้นในหมู่พวกเราจากนั้นครับ เราไปอธิบายขั้นที่สามเลย จัดให้สะดวกอ่ะมันเหมือนกับเราจะบอกว่าอ่ะให้ชุมชนนี้เป็นชุมชน smart home smart farm ทุกคนรักสามัคคีกันเกิดระบบครบวงจรเข้มแข็งเป็นชุมชนเข้มแข็งสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่ดีเขาทำไม่ได้หรอก เราบอกว่าสถานศึกษาแห่งนี้จะต้องสร้างการศึกษาแบบ active learning นะครูอาจารย์จะต้องพัฒนาหลักสูตรให้ดีนะ ทำไหม ไม่มีใครทำหรอกนะครับคือคือคนที่ทำก็มีแหละนะครับแบบแกนนำแล้วทำไปอ่ะแต่ ถ้าเกิดว่า มีแกนนำที่ทำจนมันเกิดองค์ความรู้จนมันมีเงินจนมีอะไรแล้วเนี่ย เราไป มีแบบอย่างให้เห็นว่าทำได้แล้วเรามีเครื่องมือมีปัจจัยมีองค์ความรู้มีทีมครูมีทีมพี่เลี้ยงเนี่ยไปช่วยติดตั้งให้ จนกลายเป็น smart home smart farm เป็นกิจการที่ดีในชุมชนนั้น จนกลายเป็นสถานศึกษาที่ดีเขาเรียกว่าคนช่วยกันได้อำนวยความสะดวกได้มันเหมือนกับนักเรียนเนี่ย ตำราอะไร มีแล้วครูบรรยายไปอย่างเดียวแต่ เด็กอาจจะเบื่อก็ได้เพราะฐานความเข้าใจความตั้งใจของคนไม่เหมือนกันแต่ ถ้าจัดกิจกรรมในหลักสูตรที่มีคุณภาพเพียงพอและเหมาะสม ให้กับผู้เรียนสร้างบรรยากาศการเรียนองค์ประกอบต่างๆในการเรียนได้เหมาะสมผมไม่ได้พูดถึงแค่ Smart Home Smart Farm หรือนักเรียนแต่ผมกำลังพูดถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจัดให้ดีเนี่ย มันคือการลงทุนกับ ทรัพยากรมนุษย์มันคือการลงทุนกับกลุ่มทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งประโยคที่ผมจะพยายามนึกนะผมจำไม่ได้นะตอนนี้แต่ผมจะพยายามนึกให้ฟังก็คือ ทีมแกนนำหรือทีม ทีมผู้นำกลุ่มผู้นำ ซึ่งเราไป ให้โอกาสกับผู้เชี่ยวชาญทีมผู้เชี่ยวชาญ เราเข้าใจคำว่าการติดเครื่อง ตัวเราให้ดีติดเครื่องพวกเราให้ดีติดเครื่องกิจการให้ดีแล้ว มันทำไม่ได้หรอก ถ้าไม่ผ่านยี่สิบแปดวัน สามเดือนหกเดือน มันทำไม่ได้หรอกถ้าเราไปชวนคนที่เขาจะไม่ทำอ่ะ แต่การที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วไปเจอคนที่จะมาลองสักตั้งหนึ่งอ่ะมาทำเนี่ยโอกาสมันก็จะมากขึ้น หลังจากที่กลุ่มคนที่เข้ามาลองจนเป็นกลุ่มที่ดีมีกิจการดี มีเงิน มีองค์ความรู้มีภูมิปัญญา จากนั้นครับ เราอยากให้หน่วยงานนี้ดีเราอยากให้สังคมนี้ดีเราก็จะมีทั้งองค์ความรู้มีทั้งทีมครูมีทั้งปัจจัยต่างๆมีเงินให้ด้วยนะครับเพราะอะไรครับ คนเราช่วยกันได้ครับอยากให้มองเรื่องนี้เนี่ยเป็นบุญกุศล แล้ว ช่วยบอกต่อวิดีโอนี้ไป เหตุผลเพราะอะไรครับวิดีโอนี้สั้นๆแค่นี้แหละแต่คำตอบเนี่ยมีอยู่ในวิดีโอต่างๆก่อนหน้า แล้วคำตอบที่มันจะยาวๆหน่อยผมจะมาคุยแบบสบายๆเลยเนี่ยคือวิดีโอหมายเลขเจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า ทับสิบเอ็ด หลังจากที่ผมกลับกรุงเทพแล้วอ่ะมันก็จะมีห้องคุยได้สบายๆไม่ไม่ได้มาคุยอยู่มุมโต๊ะอย่างนี้โอเคไหมครับก็ ขอความกรุณาครับโอกาส ที่พวกเราจะได้ร่วมทำบุญ มันคือโอ้โห คนไม่ฟังเอาไว้ก่อนแต่บอกต่อวิดีโอให้หน่อยนะครับแต่ คนที่จะมาทำเสร็จปุ๊บทำเสร็จเป็นแกนแกนนำไปช่วยคนอื่นได้อีกเป็นแกนแกนนำด้านดีนะครับส่งเสริมให้โลกนี้เนี่ย เจริญด้วย ทั้งปัจจัยที่เป็นทางโลกและทางธรรม นะครับ เจริญด้วยทั้งสิ่งที่มันเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ ทำให้สังคมไทยเจริญทำให้สังคมโลกเจริญและโอกาสนี้ คือโอกาสที่เราจะได้พึ่งพาพวกเราทุกคนที่จะมาเล่นด้วยกันสามขั้น เมื่อไหร่ก็ได้แปลว่าอะไรครับแปลว่า คนคนหนึ่งอ่ะทุกคนโดยทั่วไปอาจจะค้นไม่เจอว่า คำตอบที่ใช่ที่จะลองคืออะไรแต่การที่เราจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมและ การตั้งคำถามที่เหมาะสมการเซตแบบฝึกหัดที่เหมาะสมเขาจะเจอได้ง่ายกว่า มันคือความภูมิใจเองนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเขาต้องทำแบบนี้นะแต่ เราตั้งคำถาม เราสร้างแบบฝึกหัดเพื่อนำเข้าไปสู่การเจอคำตอบดีๆด้วยตนเองคำตอบที่ใช่อาจจะไม่ใช่การหาเงินก็ได้อาจจะไม่ใช่การรวมทีมดีพวกเราดีก็ได้คำตอบที่ใช่อาจจะเป็นว่าอืม ฉันอยากเป็นนักฟุตบอลที่ดีฉันอยากเป็นนักมวยไทยที่ดีฉันอยากเป็น นักส่งเสริมศิลปะและ วัฒนธรรมของประเทศไทยที่ดีก็ได้นะครับมันได้หมดคือเราส่งเสริมกันได้หมด ซึ่งโอกาสที่เราจะได้เกิดภาพของการส่งเสริมกันอย่างแพร่หลายนั้นคืออะไรครับ ต้องมีสักคนในประเทศไทยที่ ทั้งเต็มใจยินดีและมีองค์ความรู้พื้นฐาน ที่มากกว่าในวิดีโอผมทั้งหมดเลย นะครับแล้วคนเหล่านั้นมารวมกลุ่มกันเป็นแกนนำที่จะไปทำกลุ่มของตนให้ดีแล้วแล้ว ส่งมอบการช่วยเหลือที่ดีที่พร้อม ให้กับพวกเรากลุ่มอื่นๆได้อีก ซึ่งการที่จะเกิดภาพอย่างนั้นได้เลยครับ กราบเลยนะครับกราบขอร้องดุจกราบแทบเท้า ได้โปรดบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปเพราะว่าผมชื่อดามธีรามนุษย์เด็กน้อยตัวเล็กคนหนึ่งอ่ะก็อายุมากแล้วแหละ ยังมั่นใจ แต่ความมั่นใจนั้นเนี่ยสำคัญที่สุด คือความมั่นใจที่เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านไปลองด้วยตนเองคือความมั่นใจที่เกิดขึ้น จากไม่ใช่แค่ความรู้แบบงูงูปลาปลาเหมือนผมแต่มีผู้เชี่ยวชาญ มีคนเก่งดีใจบุญอีกมากในสังคมไทยและสังคมโลกซึ่งจะมาสร้างสรรค์ ขั้นตอนกระบวนการที่ดีกว่านี้อีก และโอกาสที่ข้อมูลเหล่านี้การบอกข่าวนี้จะไปถึงกันเลยครับพวกเราแต่ละคนสามารถมีส่วนร่วมในการบอกข่าวง่ายๆนี้ไป ขอความกรุณานะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง